สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ แต่งภาพสไลด์นะครับ ด้วยโปรแกรม powerpoint นะครับ ก็จะ ทำให้ได้อยู่ ออย่างนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งทำเมื่อกี้ก็เลยนำมาแนะนำกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเปิด powerpoint อันนี้ผมใช้ powerpoint ปี สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบ นะครับ อันนี้ก็ให้มาที่นี่ครับ สร้างสร้างภาพนะครับ สร้างภาพนิ่งนะครับ ตัวนี้ใช้ เปิดกระดาษเปล่าขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ให้เราจะคลิกให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวา เนี่ยเลือกที่จัดแบบพื้นหลังนะครับ เนี่ยครับก็ให้เราเลือกตัวนี้ครับ เติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ ตัวนี้ เราจะได้ภาพตัวนี้มานะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ก็ให้เรามามาที่ตัวแฟ้มนะครับ เพื่อเปิดภาพ ก็ผมก็จะใช้ภาพใหม่ นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ กดแทรกเข้าไปนะครับ ครับ อันนี้หลังจากที่เราได้ตัวนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวนี้แล้วคราวนี้ภาพมันก็จะแตกๆ เพราะว่า <laughs> มันมันใหญ่ไปนะครับ มันใหญ่ไป นะครับ อ่า ก็เนี่ยผมก็แนะนำไปทั้งอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้เห็นได้ชัดหน่อยนะครับ คราวนี้ หลังจากที่เราเลือกรูปภาพมาแล้วนะครับอ่าก็ครับให้เรานะครับปิดตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ครับเสร็จแล้วนะให้เรามาเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ เลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ครับเดี๋ยวก็ลากเลยนะครับ ลากให้มันเต็มภาพเลยนะครับ ให้คุมภาพไปเลยจะได้แบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็ให้เราเลือกรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ลากเลยนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้เคอร์เซอร์ช่วยนะครับ ปรับให้มันตรงนะครับ จากนั้นนะจากนั้น ก็ให้เรานะครับ ให้เราทำการ มาที่ตัว รูปแบบ นะครับ จะเห็นไอ้ตัวนี้มันจะมีเส้นกรอบอยู่ ตัวนี้เราก็จะเลือกแบบกรอบปกตินะครับนะครับ เลือกกรอบ เลือกเลือกสีขาวนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเลือกน้ำหนักก็จะเลือกอยู่ที่เบอร์ เบอร์สี่นะครับ สี่ครึ่งนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้พอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ Copy นะครับ Ctrl D นะครับ Ctrl D นะครับ Ctrl แล้วก็ D นะครับ นะครับ หรือคลิกขวาแล้วก็คัดลอกก็ได้นะครับ คราวนี้ก็ผมก็ Ctrl D อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอได้สามภาพมาแล้วคราวนี้เราก็ทำการจัดเรียง ก็แล้วแต่ว่าใครชอบมุมไหนก็ จัดเรียงไปนะครับ อ่า คราวนี้ พอได้สามภาพแล้วนะครับ นะครับ ให้เราคลิกออกพื้นนอกก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาคลิกภาพที่หนึ่งนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกภาพที่สอง แล้วก็คลิกภาพที่สามนะครับ ก็เป็นการเหมือนกับกดชิปนะครับ ก็เป็นการ ให้สามภาพเนี้ย เวลาทำมาแล้วแล้วเนี่ยสามภาพนี้จะต้องทำด้วยกันไปด้วยนะครับ คราวนี้ นะครับ ให้เรา คลิกขวานะครับ คลิกขวา คลิกขวาตรง ภาพไหนก็ได้นะครับ เลือกเนี่ย จัดแบบวัตถุนะครับ จัดรูปแบบวัตถุ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยให้เรามาที่เงาก่อนนะครับ คลิกเงานะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สี ก็เหมือนเดิม คราวนี้ระยะห่างเนี้ย สักสิบนะครับ ก็มันก็จะเป็นจัดระยะจัดระยะตัวนี้ให้ให้เรานะครับ ส่วนตัวนี้ให้เราเลือกตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ แบ่งซ้ายล่างนะครับ เลือกตัวนี้ไว้นะครับ ก็ลดลดลงไป ให้เหลือสิบ ครับ ก็จะได้รูปแบบตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เติมนะครับ เติมนะครับ จากนั้นนะให้เรา มาคลิกตัวนี้ช่วงที่ชอบขึ้นนะครับ นี่ครับ การเติมพื้นหลัง นะครับ การเติม พื้นหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อ่าจากนั้นครับจากนั้น ก็ให้เราคลิกปิดตัวนี้เดี๋ยวก็ให้คลิกพื้นนอกนะครับเราก็จะได้ภาพนี้ออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับคลิกนะคลิกขวาตรงนี้นะพื้นตรงพื้นนอกนะครับ เสร็จแล้วก็จัดรูปแบบนะครับ คราวนี้คราวนี้เราจะมาใช้ตัวนี้ไต่ระดับสีนะครับ อันนี้ที่ผมทำเอาไว้นะครับก็ก็คือประมาณตัวนี้นะครับ คราวนี้สีสามสีเนี่ยมันก็คือตัวเนี้ยจุดสามจุดนี้ ตัวนี้คือสีส้มนะครับสีเขียว สีฟ้าถ้าใครต้องการ ไล่ระดับสีคือว่าผมต้องการเปลี่ยนเป็นนี้เปลี่ยนสีเขียวเป็นสี เป็นสีอ่า เป็นสีนี้ม่วงนะครับ ผมก็ใช้วิธีเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนเดิมก็ จะใช้ในนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ มันก็ได้หมดนะครับนี่ก็เป็นการ ไล่ระดับสี อันนี้ผมต้องการเปลี่ยนสีส้มเป็นสี เหลืองนะครับ มันก็จะออกแนวประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบประมาณไหนนะครับ อ่าครับเรียบร้อยนะครับครับอ่าวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการ จัดภาพนะครับด้วย โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ